อ่าทุกคนเจอกัน อี พี สี่ ร้องหลาย อี พี นะ เมื่อกี้ผมสลับนะ ตัวของไอ้ ไอ้อะไรวะ ไอ้ฟินิกอะ ไอ้ฟินิกนะ ผมผมเอามายืมแล้วมันมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็เอาตัวฟินิกเอาของไอ้ ตัวไอ้กล้ามนะ ไอ้กล้ามใหญ่ นะ งั้นเราลองดูเลย ดูประสิทธิภาพของ สองตัวนี้ ไว้ให้ดี ไม่งั้นพวกน้องจะ น้องๆและพี่ๆ จะ ไม่เป็น คนที่ชอบเบเบด ผมคิดนะ เอาฟินิกซ์เหมือนเดิมดีกว่า ชึบ คนครับ ผมไม่ได้จะถามอีกรอบนะ ถ้าทุกคน อยากจะอะไรวะ อยากจะ ซื้อเบเบ้นะ เบเบ้นะ เบเบ้นะ เดี๋ยว ผมไม่บอกนะเออ ตัดแบบ short feel ถ้าใครอยากดูเบื้องหลัง ไปดูที่ ช่อง ขวัญตา ปันทีได้เลยนะทุกคน
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
เอ้ย ขวัญเอ๋ยขวัญมาทีวีได้เลยนะ Ready set three two one go ชุด ดีกว่าเดิมอีกนะ โอ้เจ็บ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 โอ้ โหทุกคนเอ้ย ผม โคตร ผมเอาไอ้ตัวเนี้ยลงก่อนกับตัวเนี้ยมันลงหลัง แล้วมันเสมอได้ไงอ่ะทุกคน โคตรมันโคตร shot feel เลยอ่ะ จะเพิ่มเวลาชิป เฮ้ยคุณ โคตรเท่อะตัวเนี้ยมันมันดีที่สุดแล้วนะ เพราะมันมีกล้ามอะ เออ แป๊บนึงนะทุกคนดูกันบ้างนะ คือ ผมจะบอกนะ ว่า ทุกคนจับตามองนะ ตัว